ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสรุปนะครับ ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างนะครับไว้ในกระดาษแผ่นเดียวนะครับแล้วก็สามตัวบนนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์พิเศษนะครับ หรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ล่วงหน้าก่อนนะครับ จากช่องปักหลักรวยนะครับแอดลาวินนะครับ สองตัวบนนะครับเหลือสี่ชุด สองตัวล่างก็เหลือสี่ชุดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับเน้นห้าดาวไปที่ตัวเดียวนะครับผมไม่ต้องบอกนะครับท่านดูเอาเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอมอบเป็นของขวัญนะครับให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับขอให้ท่านลงทุนแบบมีสตินะครับ เพราะตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่การคำนวณ จากสถิติที่หวยได้ออกไปแล้วนะครับ ส่วน วันที่สิบหกธันวาคม หกสิบห้านี้ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกอะไร สำหรับนักลงทุนนะครับ ก็ เลขก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ ก็ให้ท่านลงทุนแบบมีสตินะครับไม่ต้องไป คาดหวังอะไรกับมันมากนักนะครับ แต่เราก็ ยังไงเราก็ ต้องลงทุนนะครับเพราะวันเวลามันผ่านไปถ้าเราไม่ลงทุนก็ เสียโอกาสนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงพินิจพิจารณาตัวเลขของผมดูนะครับเก็บเอาไว้เพื่อเป็นข้อมูลหลังจากหวยออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา วิเคราะห์กันดูนะครับหากว่าผิดพลาดประการใดนะครับ จะได้วิเคราะห์กันใหม่นะครับสำหรับ งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้ ข้อมูลทั้งหมดนะครับอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ทั้งหมดแล้ว ก็ขอให้ท่านจงเป็นผู้โชคดีนะครับ ล่างย้ำไปที่ห้าสองหกศูนย์นะครับ บนย้ำไปที่หกเก้ากับหนึ่งหกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ประสบแต่ความโชคดีนะครับสำหรับเลขสามตัวบน นะครับคือเป้าหมายหลักของผมนะครับ ก็ ไม่มี คลิปต่อจากนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็น คลิปสุดท้ายสำหรับการวางเลขนะครับได้สรุปเลขไว้ทั้งหมดอยู่ในช่องอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวนะครับอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็น้องๆที่ เป็น ผู้ที่มีอัธยาศัยดีนะครับก็คือ ยังเหนียวแน่นนะครับยังทักทายเข้ามานะครับไม่ว่าผมจะพูดหนักขนาดไหนก็ยังคอยให้กำลังใจกันนะครับไม่ว่าเราจะ ผิดพลาดกันยังไงนะครับ ก็ยังคอยให้กำลังใจนะครับส่วนตัวผมเองก็เป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยจะอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่มี คำพูดที่สละสลวยเหมือนกับคนอื่นนะครับ ก็สุดแล้วแต่นะครับผมก็อยู่ของผมประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้เลขด้วยใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้โชคดีครับวันที่สิบหกอีกสามวันนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจนะครับในการติดตามสวัสดีครับ